สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Horny Doctor นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณ170 เมกนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมไฟล์ APK เลยเนาะติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับประมาณว่าเราจะรับบทเป็น คุณหมอคนหนึ่งนั่นเองซึ่งเราไม่ได้เชี่ยวชาญด้านของการเป็นหมอนั่นเองนะครับคือเป็นอาชีพที่แบบว่าอยู่ก็มีคนประกาศขึ้นมาว่าสามารถมาทำอาชีพหมอตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์หรือไม่มีอะไรเลยสามารถมาสมัครฟรีได้เลยนั่นเองนะครับจำนวนจำกัดอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเราบังเอิญเห็นเนี่ยเราเลือกที่จะมาสมัครนั่นเองเนี่ยโดยการที่เราต้องทำการตรวจสอบหรือว่าช่วยเหลือสาวๆที่เข้ามา ให้เรารักษานั่นเองเนี่ยพวกเธอก็จะเข้ามาแต่ละคนเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีแต่สาวที่เข้ามาให้เราตรวจนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้สแกนอะไรต่างๆได้บางทีก็มีอุปกรณ์สแกนที่สามารถ สแกนทะลุเสื้อผ้าได้ด้วยหรือไม่ก็ พอเราช่วยเหลือเธอเสร็จใช่ไหมเธอก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกปลอดโปร่งนั่นเองนะครับเธอเลยอยากจะตอบแทนเราเนี่ยครับผมอาจจะสามารถรับได้ด้วยการที่แบบว่าไม่ใช้เงินแต่ใช้ร่างกายในการแลกเปลี่ยนในการรักษานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองเนี่ยดูตัวเกมจะเป็นยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนี่เองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมผู้พัฒนาเดียวกันกับเกมที่เป็นพวกแนว ตู้ล็อกเกอร์อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมหรือพวกปลาหมึกอะไรพวกนั้นนั่นเองนะครับผมเป็นค่ายเดียวกันเนาะนะครับผมตัวเกมอาจจะเป็นเกมแบบแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงร้องครวญครางด้วยนั่นเองนะครับผมและตัวเกมนี้ก็มีด้านของแอนิเมชันพวก จากอนิเมะต่างๆด้วยนั่นเองนะครับด้านของอนิเมะแล้วก็ gameplay ด้วยนะเช่น2B อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็Tifa นั่นเองนะครับผมนะครับก็มีหลากหลายตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในเกมด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็สรุปเรื่องให้ฟังในการตัวเกมเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมแต่พอกันแล้วก็เดี๋ยวเราชมได้เลยนั่นเองนะครับผมใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้เราที่ Twitter เมืองที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 525 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนในด้านของ Android หรือว่าไฟล์ APK นะครับของสำหรับคนที่เล่นบนมือถือเนาะอันนี้เป็นด้านของ demo นั่นเองนะสำหรับคนที่เล่นบน Android นั่นเองนะครับเพราะตัวเกมเขาน่าจะยังไม่ port ลงมือถือนั่นเองนะครับผมเหมือนน่าจะรอตัวเกมเต็มเสร็จก่อนแล้วค่อย port ลง Android นั่นเองนะครับผมทำให้คนที่เล่น Android เนี่ยได้แค่เวอร์ชัน demo นั่นเองผมไม่แน่ใจว่า demo เล่นได้ถึงกี่ตัวละครหรือไปได้ไกลแค่ไหนนี่เองนะครับแต่ไม่น่าจะไกลเท่าของ PC เนาะของ PC นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผู้พัฒนาเกมเขาอัปเดตมาให้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเล่นเวอร์ชันที่แบบว่าล่าสุดได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้มาแจ้งให้ทราบก่อนแล้วสำหรับใครที่จะได้บนมือถือนี่เองนะครับแต่ว่าแบบว่าอาจจะคาใจที่แบบว่าเอ้ยทำไมผมไม่มีฉากนี้เหมือนพี่เลยหรือว่าอาจจะเล่นไปได้ไม่ไกลถึงเหมือนผมอะไรเงี้ยหรือว่ารายละเอียดของตัวเกมจะไม่เหมือนผมนั่นเองนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเกมนี้ของบน Android นั่นเองเป็นเวอร์ชัน demo นั่นเองนะครับผมต้องรอตัวเกมเสร็จสมบูรณ์ก่อนหรือไม่ก็รอติดตามข่าวสารจากผู้พัฒนาเกมได้เลยนั่นเองนะครับผมมาแจ้งไว้ให้ทราบล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะฮะ เริ่มต้นเนื้อเรื่องมานะครับผมตัวละครเราเนี่ยจะทำงานอยู่ที่บริษัทฮาร์ดแวร์สักบริษัทหนึ่งนั่นเองนี่ครับผมแต่อยู่ๆเนี่ยก็โดนไล่ออกขึ้นมาจากการทำงานมาหลายปีด้วยความพยายามต่างๆมากมายเองเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองมีผลงานอยู่ตลอดเวลาแต่อยู่ไปมาอยู่บริษัทก็ไล่เราออกทันทีนี่เองทำให้ตอนนี้เราไม่มี ที่ทำงานนั่นเองครับยิ่งเราใช้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเวลาก็ผ่านเลยไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยเริ่มไม่มีเงินจะเก็บแล้วแมวที่เราเลี้ยงไว้อยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบผอมแล้วนั่นเองเห็นจนเห็นกระดูกแล้วนั่นเองครับเขาตัดสินใจที่จะเริ่มที่จะหางานทำนั่นเองจนกระทั่งไปสุดตาเจอกับงานงานหนึ่งเข้านั่นเองเป็นงานเกี่ยวกับการเป็นหมอนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยไม่ต้องการวุฒิไม่ต้องการอะไรเลยนั่นเองเพียงแค่คุณมาสมัครงานก็สามารถเป็นหมอได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเราเนี่ยพยายามที่จะไปศึกษาด้านของการเป็นหมอออนไลน์นั่นเองคือพยายามติดต่อหรือว่าดูผ่านออนไลน์เนาะแบบการผ่าตัดยังไงหรือว่าการดูแลคนไข้เบื้องต้นอะไรเงี้ยพยายามศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาก่อนเพื่อเริ่มทำงานที่นี่นั่นเองนะครับพอเราส่งใบด้านของการฝึกงานไปแล้วปุ๊บเนี่ยแบบส่งเอกสารเรซูเม่เพื่อในการทำงานไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ดันตอบกลับมาว่ารับเราเข้าทำงานทันทีเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งพวกนี้เราก็สามารถเริ่มทำงานได้เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมีเงินให้สลับน้องแมวในการให้อาหารน้องแมวได้เต็มที่แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งพอเริ่มทำงานวันแรกเนี่ยก็จะมีคุณลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรคนไข้เข้ามาเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นคนไข้คนนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมจะให้มีเลยตั้งชื่อด้วยเนาะซึ่งผมก็ตั้งชื่อว่า Master นั่นเองนะครับผม ซึ่งคนไข้คนแรกของเรามีชื่อว่าเพชเชนนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเหมือนว่าจะประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่างมานะครับจากบทสนทนาที่เธอเล่าให้ฟังก็คือเธอเนี่ยกำลังจะมีอะไรกับสามีของตัวเองนั่นเองนะครับผมในที่หน้าของที่เก็บของอะไรอย่างนี้เนาะนั่นเองนะครับผมซึ่งบังเอิญกำลังมีกันอยู่เนี่ยบังเอิญมือเนี่ยเธอเนี่ยเผลอไปโดนแก้วน้ำร้อนตรงนี้เข้านั่นเองทำให้มือของเธอมาอยู่ในสภาพนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธออยากจะให้หมอเนี่ยมาช่วยเอามันออกทีได้ไหมอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะซึ่งตัวเกมก็จะมีด้านของ choice ให้เราเลือกตัวเองว่าเราจะทำยังไงต่อไปในการบทสนทนากับเธอนั่นเองเนี่ยซึ่งตรงนี้บทสนทนาต้องเลือกดีเนาะเราเลือกอันที่มันแบบว่าไม่แย่หรือว่าอันที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราไม่มีฉาก hate กับตัวละครนี้นั่นเองเนี่ยเพราะตัวละครเนี่ยเรารักษาเสร็จแล้วหรือว่าจบในเรื่องของตัวละครนี้ปุ๊บเนี่ยเธอก็จะหายไปตลอดเลยนั่นเองก็จะไม่อาจจะไม่กลับมาอีกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือก choice ดีเพื่อให้เราสามารถเข้าสู่ฉาก hate กับเธอได้นั่นเองนะครับผมอันนี้อย่างอันแรกนะครับเขียนไว้ว่าหัวเราะกับสถานการณ์ของเธอนั่นเองนะครับอันที่2คือถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันที่3คือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเธอได้เองนะครับผมซึ่งผมก็ได้เลือกด้านของความเป็นห่วงเป็นใยเธอนั่นเองเนี่ยถามว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอตอบว่าเห็นฉันสบายดีหรือไงอ่ะฉันก็เห็นอยู่ว่ามีแก้วน้ำอยู่ตรงมือของฉันเนี่ยทำไมให้คุณไปช่วยเหลือคุณรีบช่วยฉันสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอก็แบบรู้สึกร้อนใจนิดนึงนั่นเองนะครับตรงนี้ ซึ่งเราก็บอกว่าผมแค่อยากจะถามคุณว่าคุณ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกผมเป็นห่วงคุณเฉยๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีช้อยให้เราเลือกอีกทีนึงนะว่าเราจะอันแรกคือหยอกล้อผู้ป่วยนะครับหรืออันที่2คือถามว่าเธอลองถอดมันออกหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับอันที่3คือบอกเธอว่าเธอต้องจ่ายเพิ่มเป็น2เท่านะอะไรอย่างนี้เองนะครับซึ่งผมลองเลือกข้อที่1ดูคือการหยอกล้อผู้ป่วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ทำให้เธอรู้สึกมีอารมณ์ขันแล้วก็ยิ้มนิดนึงอะไรอย่างนี้เองแต่ก็เหมือนจะโกรธนิดหน่อยเองเชื่อครับผมซึ่งตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราสามารถที่จะ เริ่มการปฏิบัติการในการใช้อุปกรณ์ได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านขวาตรงนี้จะเห็นด้านขวาบนนั้นที่เขียนเป็นเหมือนชีพจรของเธอได้เองนะครับคือตรงเนี้ยอย่าทำให้ค่ามาถึง0นั่นเองนะครับหรือว่าต่ำกว่า30มากเกินไปนั่นเองนะถ้าถึง0หรือต่ำกว่า30เนี่ยเกมก็จะ over นั่นเองเนี่ยคือผู้ป่วยคนนี้ก็จะเดินกลับบ้านไปเลยนั่นเองแบบไม่รักษาแล้วคุณเป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ยฉันไปละอะไรแบบนี้นั่นเองเนี่ยทำให้เราเนี่ยอาจจะถูกไล่ออกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราทำผิดพลาดบ่อยไม่ได้หรือว่าตอบคำถามแบบทำให้เธอรู้สึกไม่โอเคเนี่ยเยอะเกินไปก็ไม่ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรตรงนี้เนาะซึ่งผมเดาดูแล้วน่าจะเป็นการสแกนกับการใช้น้ำยาหล่อลื่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอเทมต่างๆผมจะแนะนำตามนี้เนาะอันแรกคือเป็นน้ำยาหล่อลื่นนั่นเองนะครับใช้สำหรับการคลายของต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะส่วนที่2เป็นการตรวจวัดความดันนั่นเองนะครับผมสามารถเอามาคาดแขนแล้วก็ตรวจวัดความดันได้นั่นเองนะครับผมส่วนที่3นี่เป็นเรื่องของไฟฉายนั่นเองสามารถส่องดูได้หรือว่า ดูมุมขยายมากขึ้นได้ว่าเป็นแผลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เองเนี่ยส่วนอันที่4นี่คือเป็นการวัดหัวใจว่าความดันความหัวใจเต้นประมาณเท่าไหร่ประมาณนั้นนั่นเองนะครับส่วนที่อันที่5นี้นะครับผมก็คือเป็นด้านของการใช้สำลีในการแปะหรือว่าการซับเลือดอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมส่วนมาที่6อันนี้เป็นด้านของการวัดอุณหภูมินะว่าองศาเท่าไหร่ป่วยหรือเปล่าอันนั้นนะประมาณนั้นเองนะครับผมส่วนต่อมาอันที่7อันนี้เองเป็นด้านของการเอาของต่างๆออกเป็นการคีบออกอะไรออกนั่นเองนะครับผมอันนี้ส่วนต่อมาอันนี้นะครับผมอันที่8นี่เป็นด้านของการตรวจด้านของกระเพาะข้างในอะไรประมาณนี้ตรวจไปว่าส่วนลึกในเอ็นตรวจดูลำไส้หรือว่ากระเพาะหรือว่าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมสามารถใช้เครื่องนี้ในการตรวจสอบได้ถ้าหากใครปวดท้องหรือว่ามีสารอะไรหรือเปล่าอะไรก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการตรวจท้องได้นั่นเองครับสุดท้ายนี้เป็นด้านของสแกนนั่นเองเอ็กซเรย์เนาะเราสามารถสแกนทะลุทุกอย่างได้รวมถึงเสื้อผ้าเธอด้วยนั่นเองเห็นปะตรงนี้ผมสแกนดูก็สามารถมองเห็นทะลุเสื้อผ้าของเธอได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็สามารถแอบดูเรื่องของภายใต้เสื้อผ้าของเธอได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่ไปทำละลึกมากเกินไปเนาะเดี๋ยวจะเอาลง YouTube ไม่ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ทำการสแกนด้านของมือของเธอว่ามือของเธอปกติหรือเปล่านะครับผมถ้าเราจะเลิกแบบว่าไม่อยากใช้อุปกรณ์นี้นะครับผมก็ทำการเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนั่นเองนะครับคือการนำกลับไปที่ช่องเดิมนั่นเองนะครับผมถ้าเราจะไปคลิกด้านของอุปกรณ์ตรงแบบว่าด้านของส่วนมือของเธอแล้วเนี่ยก็จะเป็นการด้านของการใช้อุปกรณ์ item นั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะขึ้นด้านข้างบนตรงนี้เนาะก็คือเป็นการใช้ item นี้บวกกับอันนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นคำใบ้ของตัวเกมที่บอกมาว่าเราต้องใช้อุปกรณ์2ชิ้นในการที่จะผ่านด้านของ story ตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมใช้ด้านของสแกนนี่คือถูกแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นรูปนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็เป็นการใช้น้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ทาไปก็มือหลุดแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอก็ถามว่าฉันต้องจ่ายด้วยอะไรอย่างนั้นหรอฉันจะตอบแทนที่คุณช่วยเหลือฉันน่ะนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะตอบแทนด้วยเงินหรือว่าตอบแทนด้วยแบบว่าไม่เป็นไรผมยินดีช่วยอะไรอย่างนี้เองนะซึ่งผมเลือกอันที่แรกไปนั่นเองนะครับผมคือตอบไปว่าไม่เป็นไรผมยินดีช่วยนะอะไรแบบนี้เธอก็จะบอกว่าโอ้ย ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยเพราะปกติแล้วฉันหาคนดีๆแบบคุณได้ยากมากเลยนะขนาดแฟนของฉันน่ะฉันขอให้เขามาที่นี่ด้วยเขายังไม่อยากมากับฉันเลยนะเขาแบบกลัวว่าจะได้แบบว่าเป็นแฟนของคนที่ถือแจกันอะไรประมาณนี้นี่เองนะครับถืออะไรนะแก้วน้ำมาด้วยนี่เองนะครับคือเขารู้สึกอายเลยแหละเขาเลยไม่กล้ามาตรงนี้กับเธอนี่เองเธอจะบอกว่าฉันอยากจะเลิกกับเขาแล้วแหละตอนนี้ฉันได้มั่นใจแล้วว่ายังมีคนดีๆเหลืออยู่ในโลกใบนี้ก็คือคุณนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคุณพออยากจะมีฉันอยากจะตอบแทนอะไรบางอย่างคุณเพื่อให้คุณเนี่ยไม่ลืมเรื่องราวครั้งนี้ไปนะครับผมเธอเลยเสนอเรื่องที่จะมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะยอมรับที่จะมีอะไรกับเธอหรือเปล่านั่นเองนะฮะ ก็เลยเกิดได้ของฉากเฮดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นฉากในภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงของด้านของ ฉากคนขางด้วยนั่นเองนะตรงนี้ผมก็นำเสนอให้ดูไม่ได้เนาะนั่นเองนะครับใครจะดูก็ด้านของ Discord เอาแล้วกันเนาะผมจะแปะด้านของฉาก service เอาไว้ให้แล้วกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งของตัวเกมตัวคนไข้เนี่ยก็จะมาเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องทำการรับมือของแต่ละคนต่อไปเลยนั่นเองผมไม่แน่ใจตัวเกมมาสุดที่ตรงไหนเนาะก็จะมีคนไข้หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆก็ต้องแก้ด้านของสถานการณ์แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับอย่างคนไข้คนนี้เนี่ยคือเขาเหมือนวันว่าวันนี้เขาจะไปแบบว่ามีอะไรกับแฟนเป็นครั้งแรกเนี่ยซึ่งเขาอยากให้แฟนเขาเนี่ยพึงพอใจนั่นเองเนี่ยแต่ว่าเขาบังเอิญทำเรื่องแบบเอาของเล่นอย่างว่าเนี่ยมาใส่คอตัวเองจนแบบว่ามันเผลอหลุดไปตรงคอนั่นเองเนี่ยทำให้เสียงของเธอเนี่ยแหบแล้วก็เป็นเสียงหุ่นยนต์ขึ้นมานั่นเองครับเขาอยากให้เราช่วยหน่อยนั่นเองครับผมซึ่งเราต้องทำการ ใช้อุปกรณ์หลายอย่างมากนั่นเองทำการสแกนตรงคอถือว่ามีอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงคอเนี่ยครับผมแล้วก็ทำการ ใช้แว่นเขาเรียกว่าใช้ไฟฉายส่องเข้าไปดูด้วยว่าคอเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับผมแล้วก็ใช้ด้านของ การวัดหัวใจเนี่ยว่าหัวใจว่าแบบตรงไหนที่มันเต้นแรงๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นด้านของคอนั่นเองที่แบบว่ามีการกระตุกมากขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นก็ใช้ครีมหนีบในการคีบมันออกนั่นเองนะครับทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ได้ทำการแบบว่า ถอดซิปของเราออกด้วยนั่นเองเพื่อบอกเธอว่าจริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะให้เสียงมันหายแหบเนี่ยคุณต้องทำอะไรบางอย่างกับผมนะผมจะสอนคุณเองนี่มันเป็นวิธีที่การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหรือว่าการทำให้เสียงคุณเนี่ยกลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับผมพอทำให้แบบว่าเราเอาเครื่องนั้นออกปุ๊บเนี่ยเธอก็ยังมีเสียงแหบอยู่นั่นเองนะครับเราที่จะให้เธอมูฟกับเราเพื่อให้เธอเนี่ยกลับมาใช้เสียงได้ปกตินั่นเองนะครับนี่เป็นวิธีการ ปฏิบัติของทางแพทย์นะประมาณนั้นเองนะครับคือเราใช้การหลอกลวงเธอเพื่อให้เธอหลงเชื่อแล้วก็ไม่มีอะไรกับเรานั่นเองนะฮะ อย่างตัวละครของผู้หญิงคนนี้นี่เองเป็นผู้หญิงแบบว่าเหมือนมีสิวตรงหน้าเลยมั้งเธอบอกให้เราช่วยแปลงโฉมหน้าของเธอหน่อยนี่เองซึ่งผมก็เลือก choice ผิดมากทำให้ด้านของหัวใจด้านขวาบนเนี่ยเหลือศูนย์นั่นเองถ้ามันเหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ยเกมจะ over นั่นเองนะครับคือเธอจะทำการหนีออกไปนั่นเองนะครับซึ่งเกมไม่ได้เลิกไม่ over หรอกแต่ว่าเราจะข้ามของตัวละครนี้ไปนั่นเองนะทำให้เราไม่สามารถที่จะมีอะไรกับเธอได้หรือไม่สามารถดูฉากเฮดกับเธอได้นั่นเองนะครับเธอทำการหนีออกจาก ห้องของเราไปนั่นเองทำให้เราไม่สามารถรักษากับเธอต่อได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเลือกแบบว่าอุปกรณ์ถูกได้หนึ่งครั้งอะไรเงี้ยหัวใจเธอก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้ถ้าเราสามารถแปลได้ของเนื้อหาของตัวเกมได้เนี่ยเราก็สามารถทราบถึงเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เธอเนี่ยมาทำการรักษาได้นี่เนี่ยถ้าเรารู้เรื่องตรงเนี้ยเราก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นั่นเองเนี่ยว่าเราต้องจับอุปกรณ์อะไรทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่เก่งอังกฤษเลยเนี่ยก็สามารถใช้แปลภาษาได้ใต้ล่างอธิบายเลยเนาะหรือถ้าใครไม่อยากจะใช้แอปแปลเนี่ยอยากจิ้มมั่วเอาเลยก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ลองจิ้มดูได้นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรตรงนี้เนาะเพราะผมก็ค่อนข้างที่จะกอไปหลายคนมากเหมือนกันที่แบบว่าเมื่อจะเล่นนานๆอะไรเงี้ยก็อยากจะกอไปแล้วก็จิ้มเอาวัดดวงเอาก็ได้นั่นเองนะฮะ อย่างผู้หญิงคนนี้ก็คือเหมือนว่าเธอจะมีด้านของ แผลตรงที่ปากนั่นเองเนี่ยเหมือนมีเหตุอะไรบางอย่างขึ้นนั่นเองนี่ครับผมซึ่งเราก็ชมเธอไปนะว่าเธอมีรูปร่างที่หน้าตามากหน้าตาน่ารักมากเลยรูปร่างก็ดีด้วยไม่จำเป็นต้องเขินอายไปหรอกเปิดมาให้หมอได้ดูได้เลยนะอะไรประมาณนั้นเองนะครับผมซึ่งก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยมีเส้นอะไรบางอย่างหรือเส้นผมอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมติดตรงด้านของปากเธอเยอะมากนั่นเองเนี่ยถ้าสรุปโดยรวมเหมือนเธอจะทำเขาเรียกอะไรทำฟันมาปะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนทำฟันมานั่นเองนะครับแบบว่าตรงฟันนะเนาะนี่เองนะครับผมทำให้แบบว่าทอเธอไปมุมให้ใครหรือเปล่าอะไรไม่รู้เนาะทำให้ขนของเธอเนี่ยติดมานั่นเองนะครับเขาเลยต้องการการแงะออกนั่นเองนะครับทำการสเปรย์ดูก่อนว่าแบบว่าเส้นผมมันลึกมากไหมแล้วก็ทำใช้ครีมนีบนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นใช้ไฟฉายตัวดูก่อนแล้วก็ใช้ครีมนีบออกมาเองซึ่งผมก็ชอบแนวเกมนี้มากนะเกมเป็นหมออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ทำการแกะทีละอย่างทีละอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเพลินแล้วก็สนุกดีเหมือนกันนั่นเองนะครับคือเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นเพลินเลยแหละเกมนี้นะครับผม จากนั้นก็จะเป็นฉาก service ที่เราสามารถมีอะไรกับเธอได้อีกเช่นเคยนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีคอยแบบว่าให้ตัวละครเราแบบว่ามีสาวๆมากมายเข้ามามากมายให้เราได้แก้ไขหรือว่าดูแลพวกเธอนั่นเองนั่นนะครับผมซึ่งหน้าของฉากแอนิเมชันหรือว่าฉากแบบว่าด้านของมินิเกมเนี่ยก็จะมีด้านของแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเพลินเลยเนาะเพราะตัวเกมก็มีด้านของมินิเกมที่แตกต่างกันออกไปแบบว่าไม่ซ้ำกันเลยนั่นเองนะครับผมด้านของตัวละครก็จะมาแปลกใหม่กันเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งบางตัวละครผมตอบไปดีแล้วก็ไม่มีด้านของฉากเห็ดขึ้นด้วยก็ออกแนวเสียดายเหมือนกันนะเพราะตัวเกมเหมือนเป็น save auto ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยนั่นเองนะครับถ้าแบบจะแก้ไขนี่คืออาจต้องเล่นเกมใหม่นั่นเองนะครับผมหรือไม่กดวน loop ด้านขวาด้านซ้ายบนได้เลยนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการรีบกลับมาแก้ไขของตัวละครนี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะ บางตัวละครเนี่ยก็เป็นด้านของผื่นขึ้นบางตัวละครก็แบบสายตาสั้นบางคนก็แบบว่าด้านของกระเพาะเนี่ยมีเชื้อไวรัสอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับหรือกินเป็นอาหารเป็นพิษอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือบางคนก็คือเป็นตำรวจที่แบบว่ามาตรวจสุขภาพไปเฉยนะครับผมว่าแบบสุขภาพแข็งแรงดีไหมอะไรอย่างนี้นี่เองครับเราทำการตรวจสอบไปได้นั่นเองนะฮะ หรือบางคนเนี่ยก็ได้รับการไปสู้กับปีศาจอะไรบางอย่างมาหรือว่าถูกหมากัดมานะครับผมทำให้เขี้ยวเนี่ยแปะอยู่นั่นเองนะครับแล้วทำการใช้สำลีแล้วก็หนีบคีบออกนั่นเองนะครับด้านของทีฟาตรงนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเกมก็จะมีด้านของสาวๆที่โผล่เข้ามาเรื่อยๆเพื่อให้เราทำการรักษานั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถเสิร์ฟฉากชีวิตกับนางได้ถ้าเราทำดีกับเธอมากหรือไม่ก็ข่มขู่เธอหรือไม่ก็ทำการหลอกลวงเธอว่าแบบเป็นเรื่องของทางแพทย์ต้องทำอย่างนี้เพื่อทำให้เธอเนี่ยอาการดีขึ้นนะคุณต้องมามีอะไรกับผมอะไรอย่างนี้นี่เองนะหรือว่าเธอไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็แลกด้วยร่างกายหรือไม่ก็ ใช้หลักสูตรต่างๆหลอกลวงเธอนั่นเองเราก็สามารถปฏิบัติหรือเลือกอะไรต่างๆได้เลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้กับอะไรบางอย่างกับคนไข้นั่นเองขึ้นอยู่กับตัวละครเราเนาะว่าเราจะเลือก choice ไหนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะเอาไว้ตัวเกมเป็นนะครับประมาณนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับผมเคยลองเล่นตัวเกมเป็นยังไงหรือว่าหน้าของฉาก service เป็นยังไงเนี่ยลองเล่นดูด้วยกันนั่นเองในสำหรับเกมนี้เนาะค่อนข้างผมค่อนข้างที่ชอบตัวเกมนี้มากเลยนะด้านของแบบว่ามินิเกมนั่นเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะในการที่ ดูแลรักษาคนไข้ค่อยถอดทีละอย่างหรือไม่ก็การทำอะไรเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างที่ชอบมากเลยเนาะใครที่ชอบแนวแบบว่าแต่ด็อกเตอร์ในแบบว่าการรักษาคนไข้แบบค่อยๆถอดทีละอย่างแล้วดูแลคนไข้ปะแผลอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะนั่นเองนะครับผมได้ฉาก service แล้วก็หน้าของมินิเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนั่นเองนะครับผมใครสนใจเล่นตัวเกมนี้เนี่ยโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 525 หรือ 525 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณ 170 เมกนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านของ APK หรือด้านของบน Android เนาะนะครับผมก็คือเป็นไฟล์ demo ด้านของบนมือถือนั่นเองนะครับผมด้านของตัวเต็มเนี่ยเกมได้อยู่ระหว่างพัฒนาอยู่เขาเลยยังไม่ทำการ port ลงเป็น Android ให้นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอตัวเกมในอนาคตว่าเขาจะ port ลงมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดตามด้านของผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็สามารถติดตามกันได้นั่นเองนะครับผมด้านของ PC เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันที่เขาอัปเดตมาล่าสุดนั่นเองนะครับผมอนาคตจะมีอะไรอัปเดตเข้ามากกว่านี้อีกต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับผมจากคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมหากใครชอบวิดีโอนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเนี่ยก็ตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป